สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Splinterlands ครับผมกลับมาพบกับช่อง JOHN9INCH อีกครั้งนะครับผมเช้านี้นะครับวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับผมเช้านี้ควรจะเป็นเช้าที่เราได้เปิด chest ร่วมกันนะและเริ่มต้นซีซั่นใหม่เรียบร้อยนะแต่เนื่องจากปัญหาทาง Splinterlands นะเขาได้ขยายเวลาซีซั่นนี้ออกไปเป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะเพื่อนๆแล้วผมมีข่าวสารเพิ่มเติมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะข่าวสารนี้เป็นข่าวสารล่าสุดจากทางตัว Splinterlands เลยนะครับผมและท้ายคลิปนะจะมีสรุปให้นิดหน่อยนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับปัญหาของ Splinterlands นะและแนวทางการแก้ไขของเขาเป็นยังไงนะเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยนะสำหรับข่าวสารล่าสุดนะครับเพื่อนๆ ข่าวสารล่าสุดนะเพื่อนๆมันจะมาจากตัว MA Summary นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหลายๆคนยังไม่รู้จักนะครับผมที่ Discord Group ของตัว Official Splinterlands เนี่ย ทุกวันศุกร์หรือวันเสาร์เนี่ยเขาจะจัด AMA นะ AMA คือ Ask Me Anything นะครับผมก็คือให้ผู้ชมหรือผู้เล่นทุกคนมีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับตัว Founder ของเกมนะครับผมซึ่ง คุณอาโกรกับคุณแมทน่ะเขาจะมาตอบคำถามด้วยตัวเองเลยนะเราก็คือพิมพ์ถามสงสัยอะไรไปนะถ้าเกิดว่าคำถามมันไม่เยอะเกินไปเขาก็จะทยอยตอบให้ทุกคำถามเลยนะขึ้นอยู่กับเวลาที่เขาได้กำหนดไว้นะผมจะมาสรุปข่าวของ AMA นะเพื่อนณวันที่ 13 สิงหานะมันก็คือจะตรงกับประมาณวันเสาร์ช่วงเช้ามืดของบ้านเรานะครับผมก็ข้อมูลนี้จะอัปเดตล่าสุดเนาะมันจะอัปเดตกว่าตัวไอ้ Go Press ที่ผมอัปเดตให้เพื่อนๆนะมันก็ข้อมูลจะมีตามนี้เลยนะถ้าใครว่างนะแล้วก็มีเวลานะสามารถกดฟังจากคลิปในลิงก์นี้ได้เลยนะเพื่อนๆก็จะเป็นคลิปบทสนทนาของเขานะแต่ถ้าหลายๆคนขี้เกียจก็เนี่ยเดี๋ยวผมมาย่อยให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีบทสนทนาอะไรที่สำคัญที่เราควรรู้บ้างนะครับผม โอเคนะเพื่อนๆ Chaos League นะคือแพ็กต่อไปที่กำลังจะเข้ามานะครับผมข้อมูลนะก็คือเขาจะมี Pre-sale เกิดขึ้นนะส่วนรูปแบบ Pre-sale เนี่ย เท่าที่เขาพูดนะเพื่อนคือ จะขึ้นอยู่กับจำนวน SPS ที่เรา stake ไว้นะก็คือยิ่ง stake ไว้เยอะก็มีโอกาสที่จะได้ Pre-sale มากขึ้นนะเพื่อนๆส่วนจำนวนเท่าไหร่เนี่ยยังไม่มี detail นะต้องบอกก่อนว่า AMA เนี่ยมันไม่ใช่ Official นะแต่มันเป็นการสื่อสารกับทาง Founder ของเกมหรือ Developer ของเกมนะซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันก็จะเป็นทิศทางหลักของเกมนั่นแหละแต่มันยังไม่ใช่เอกสาร Official นะเพื่อนๆก็คือสามารถฟังแล้วกำหนดทิศทางของเกมได้นะครับผมโอเคส่วนจำนวนเนี่ย Chaos Pack มันจะออกมาเท่าไหร่นะอันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับผม Founder ยังไม่ได้กำหนดเนาะส่วนค่าใช้จ่ายล่ะ ราคาเท่าไหร่ล่ะเขาก็บอกว่ามันน่าจะอยู่ที่ราคาเดิมนั่นแหละประมาณ2ดอลนะครับผมทุกอย่างเวลาเขาพูดเขาจะพูดประมาณว่า probably หรือว่า maybe นะครับผมคือเขายังไม่ exactly นะยังไม่กำหนดว่าราคาจะต้องเท่านี้เป๊ะนะเขาก็พูดรวมๆหยาบๆก่อนว่าโอเคมันจะปรับราคาประมาณนี้เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับพวกรายการ AMA เนาะโอเคสามารถซื้อได้ด้วยอะไรนะก็สามารถซื้อได้ด้วยทั้งเครดิตและ DEC นะครับผม โอเค ก็ scaling issue นะ เรื่องปัญหาของตัวซอฟต์แวร์ หรือว่าระบบที่เราแบบเจอกันบางทีแบบกดสู้ปุ๊บแพ้เลยอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาก็คือกำลังแก้ไขเนาะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็คือวัน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ย ระบบการต่อสู้มันเรียกได้ว่ามันจะไวกว่าเดิมมากๆเลยนะ ก็เป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆ ทีมงานเขาก็ทยอยพัฒนาเรื่อยๆไปนะเพื่อนๆ ในส่วนของ Season Reward นะ ก็ตามที่ผมอัปเดตตามเอกสารล่าสุดไว้ให้เพื่อนๆนะว่าเราจะได้ Season Reward เนี่ยตาม rank ที่เราจบไม่ใช่ rank ที่เราไปได้สูงสุดนะเพื่อนๆ แต่จากรายการ AMA ณวันที่ 13 นะเพื่อนๆ คุณ แมทกับคุณอาโกรเนี่ยเขาได้พูดชัดเจนเลยว่า chest เนี่ยจะยังคงรักษาไว้แบบเดิมซีซั่นนี้เป็นซีซั่นสุดท้ายนะเพื่อนๆ ก็คือเราไปได้สูงสุดถึง rank ไหนนะ ก็คือจะได้ chest ของ rank นั้นนะ ไม่เกี่ยวว่าเราจบที่ไหนนะ เพราะฉะนั้นซีซั่นนี้เป็นซีซั่นสุดท้ายนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะไต่ rank เพื่อไปเอา chest สูงสุดนะ ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับผม ระบบ land นะครับผมก็ ยังไม่มีข้อมูลอะไรออกมาชัดเจนนะครับผมก็รอการประกาศเพิ่มเติมอีกทีนะ ส่วนระบบการ์ดนะครับผมก็ ทยอยอัปเกรดระบบเรื่อยๆนะ ก็ พยายามที่จะทำให้ระบบมันเสถียรขึ้น แล้วก็การเช่าเนี่ยมันไวขึ้นดีขึ้นนะ ก็หลักๆก็จะใช้เว็บ Peak Monster นะครับผมเป็นตัว ระบบเช่าหลักนะ SPS Token นะคำถามที่เพื่อนๆหลายคนสนใจนะครับผมก็ ถามว่าอีกหน่อยทิศทางอ่ะมันจะไปทำอะไรได้นะ มีประโยคนึงที่น่าสนใจนะ ที่เขาพูดออกมานะเพื่อนๆ คือเขาบอกว่าอีกหน่อยเนี่ยเขาจะเพิ่ม SPS เป็นช่องทางการจ่ายเงินในเกมเลย อะไรที่เครดิตในเกมซื้อได้ SPS ก็ซื้อได้เช่นกันนะครับผม ส่วนการเพิ่ม SPS ใน reward ของทัวร์นาเมนต์อ่ะเนี่ยเขาเขียนไฮไลท์ไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆว่าอาจจะเป็นวันที่ 22 August ก็ 22 สิงหาที่จะถึงนี้นะ ส่วน Rank Reward ของ SPS อ่ะก็ soon นะเร็วๆนี้นะครับ เมื่อไหร่ยังไม่รู้นะ โอเคนะครับผมก็นี่ก็คือสรุปของ AMA ณวันที่ 13 เดือนสิงหาคมนะครับ คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากทาง Splinterlands นะครับผม ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมเนาะก็ในวันที่เขามี AMA อ่ะไอรายการถามสดเนี่ยมีผู้สมัครถึง 9,000 คนนะ ในวันก่อนหน้านั้นนะ และ 4,500 คน จาก 9,000 คนน่ะ สมัคร ที่จะเล่นเกมนี้นะ ก็คือยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะ activate spellbook อะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ เรียกได้ว่าผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาใน Splinterlands นะตอนนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับผมก็อัปเดตข่าวสารล่าสุดให้เพื่อนๆฟังเรียบร้อยนะ หัวข้อที่ควรรู้นะ และน่าสนใจนะ สรุปสั้นๆเลย คือ rank นี้นะเพื่อนๆ จบ ที่ rank ไหนนะ ได้รางวัลของ rank สูงสุดที่เราเคยไปนะ SPS นะครับผมแนวโน้มนะ อีกหน่อย ถ้าใคร stake เยอะมีโอกาสที่จะได้ Pre-sale Chaos Pack เยอะนะ และ SPS มีแนวโน้มที่จะสามารถใช้จ่ายในเกมได้ อะไรที่เครดิตซื้อได้ SPS ก็ซื้อได้เช่นกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็อันนี้เป็นสรุปจาก AMA วันที่ 13 สิงหาคมนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้แหละ และต่อไปนะเพื่อนๆหลายๆคนอันนี้จะเป็นข่าวสารอัปเดตล่าสุดของวันนี้นะคือวันที่ 16 สิงหาคมที่เมื่อคืนนะถ้าเพื่อนสังเกตคือเกมอ่ะมันมีปัญหา crash down ไปแล้วก็ปิดระบบซ่อมยาวจนถึงเช้านี้แต่ว่าเช้านี้มันเปิดแล้วนะ แต่ว่ามันจะเล่นระบบ rank ไม่ได้นะเพื่อนๆ โอเคนะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ไม่สบายใจนะ เราสามารถมาเช็คที่ตัว Discord Official ของ Splinterlands ได้เลยนะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าSplinterlands เนี่ยมี Official Discord ของเขาด้วยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ ทุกคนสามารถเข้ามาอัปเดตข่าวสารตลอดได้เลยว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในโลกของ Splinterlands นะ ไม่ว่าจะมีอีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้น อีเวนต์เกิดไปแล้วหรือเหตุการณ์อะไรสำคัญนะ เพื่อนๆสามารถดูได้ในช่อง Official Update เลยนะครับผม ช่องนี้คือคุณอโกรกับคุณแมทเขาจะมาอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเลย อันนี้เขาก็คือมาพิมพ์ไม่หยุดเลย ตั้งแต่เมื่อคืนว่าขอโทษด้วยสำหรับปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นนะครับผมก็เรากำลังพยายามแก้ไขให้อย่างรวดเร็วที่สุดเนาะ สุดท้ายก็คือเขาบอกว่าไอ้ จบซีซั่นเนี้ยก็เลื่อนไป 24 ชั่วโมงนะเพื่อนๆ และก็ประโยคสุดท้ายนะจากคุณอโกรนะก็คือตอน 7:30 นะก็คือเมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นะเพื่อนๆเขาบอกว่าตอนเนี้ยก็คือระบบโดยรวมอ่ะมันโอเคแล้ว แต่ว่า ไอ้ rank battle อ่ะ ก็คือการต่อสู้ของเราอ่ะ มันจะต้องเลื่อนไปก่อนนะเพราะตอนนี้เหมือนกับว่ามันคือเป็นเวลาดึกของบ้านเขาเขาพยายามปรับปรุงระบบไปเรื่อยๆเขาไม่อยากที่จะทิ้งระบบไว้กลางทางอ่ะเพราะมันก็คือกลางคืนของเวลาบ้านเขาแล้วเขาบอกว่าเนี่ยนะประโยคสุดท้ายนะคือ hopeful to go live with rank in the morning นะก็คืออาจจะเป็นช่วงเย็นของเราในวันนี้นะครับเพื่อนๆที่ว่าระบบเนี่ยมันจะกลับมาเล่นได้ปกตินะเพราะเขา morning ของเขาก็คือตอนเย็นของบ้านเราเนาะแต่ส่วนเวลาไหนเขาไม่ได้แจ้งเป็นทางการนะก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนจะได้สบายใจเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเกม Splinterlands นะฟังก์ชันโดยรวมนะผมลองเข้าไปเช็คเมื่อเช้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเช่าการ์ดนะการซื้อการ์ดนะครับผมระบบตีกิลนะครับผมใช้ได้นะแต่ว่าทัวร์นาเมนต์ผมไม่แน่ใจนะแต่ที่ได้ลองกดแล้วคือ Rank Battle ใช้ไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับผมก็ได้สรุปข่าวสารให้เพื่อนๆฟังแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ สำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมได้มาในวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกคนหนึ่งนะที่มีโอกาสได้อัปเดตข่าวสารให้กับผมนะครับผมซึ่งมาจากกลุ่ม Discord เนาะก็เป็นกลุ่ม Discord นะ Splinterlands Community Thailand นะครับผมคุณ Off Kronos นะครับผมที่เขาได้ช่วยอัปเดตให้ผมเนาะว่ามี AMA ที่เขาแก้ไขอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องไอ้ Reward Chest ของซีซั่นนี้นะเรียกได้ว่าโอ้ยทำให้ผมกระจ่างเลยโอเคนะครับเพื่อนๆก็หวังว่าจะมีสาระไม่มากก็น้อยนะครับผมกับเพื่อนๆนะในเช้าวันนี้แล้วเพื่อนจะได้สบายใจนะว่า ทางทีมงานเขาก็กำลังแก้ไข ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นเนาะก็โอเคครับ ขอให้เป็นเช้าดีๆสำหรับทุกคนเนาะและหวังว่าช่วงเย็นหรือช่วงบ่ายเนี้ยเราจะสามารถได้เล่นเกม Splinterlands แล้วก็ ขอเป็นวันดีของทุกคนเหมือนเดิมนะถ้าเปิด chest ได้ก็ขอให้เปิด chest ได้รางวัลดีๆนะและก็ยังไงวันนี้ช่อง JOHN9INCH ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ